สร้างคลิปแรงบันดาลใจนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปท่องจำให้ยุ่งยากเลยค่ะ นี่มีแอปแนะนำนะคะ ก็คือแอปที่ชื่อว่า CapCut นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เข้าไปที่แอป CapCut เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนนะคะ มันจะมีคำว่ากล้องค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราเลื่อนด้านล่างนะคะ มันจะมีคำว่าภาพนะคะให้มันเป็นวิดีโอนะคะ ก็คือการถ่ายภาพแบบ1ช็อตนะคะ ให้เป็นวิดีโอนะคะ จากนั้นเลือกด้านบนนะคะ มันจะมีเหมือนคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะนะคะ คลิกเข้าไปค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการพิมพ์นะคะ โดยคลิกที่ตรงรูปดินสอนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ว่าจะพูดคำว่าอะไรบ้างนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตรงคำว่าเสร็จสิ้นค่ะจากนั้นนะคะมันจะมีให้ตรงเหลี่ยมๆด้านขวามือนะคะ คลิกเข้าไปค่ะมันก็จะเป็นให้เราเลือกนะคะ ความเร็วนะคะว่าให้ตัวหนังสือมันขึ้นเร็วแค่ไหนนะคะ หรือว่าเร็วหรือช้านะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้แบบนี้เลยนะคะ จะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะเลือกได้เลยตามต้องการนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกออกนี้นะคะ คลิกตรงกลางได้เลยค่ะมันก็จะทำแบบนี้ให้เรานะคะ แล้วก็คลิกอัดรูปอัดวิดีโอได้เลยนะคะ มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้เรานะคะ แล้วเราก็อัดได้ตามใจเราเลยค่ะ